สวัสดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองน้องคี้มคิวโดกมาน,นี้ฝนสิตกหรือแดดสิออกอะกทำงานได้พี่น้องขี้ออกมาหน้าสิผ้าพี่นกไปขึ้นก้อนหไม้มาหาหน่อไม้กับแม่เนาะไปแกงขึ้นก้อนหไม้ไฟแดดมาน,นี้อากาศหนาวไปได้นะพี่น้องแต่อากาศเย็นอยู่นี่ฮะอยู่พี่อยู่หน้าอยู่พาอยู่หน้าคือเก่า พ่อกับพี่เาะวันมะเห็ดเบี้ยน้องพี่เนาะตุ๊เจ็บหัวถ้าหล่ๆเอาสามพี่เนาะมีดีมอัปเดตให้เบิงบ๊ายบายวันนี้ขื่นก่อนม้าให้พี่น้องเบิงมันหลุดมันหลุดมาสิได้อยู่บนเนาะแม่สบายดีสบายดีพี่เนาะก็ขึ้นก้อนน้านะคะหน้าใหม่ก็สักขีมก่อนเด็กอ่ะแม่อันนี้ก็ดินงครบบอกเดี๋ยวสิทายหินหนองเบิงเนาะ เด็กพี่น้องท่านแล้วยังโบทันแล้วเด้อจ้าแม่นี่นีกับแม่บอกพูดว่ามีห่อแต่นี่ห่อแต่นี่นาะเฮ้ยขาดมยังไปเอามาเสือห่านี่กับกว้งเด็กพี่น้องกว้งเตินอะแคมทาจะถือเสียมาอยู่บ่ถือเสียมาอยู่ไหมเด็กพี่น้องวันนี้เด้อเด้ถ้าหาแถวนี้เนาะทำไมมีสวนเียมือ สิมาปีนมาเนี่ยไปเด้พี่น้องเสียมยืมมา,าึ้นอ้าวได้คันกอล์ก็มีส่วนยาส่อก็คือนตอน,นันได็ดได้ไรย่เรียกมากระตาเนี่ย ัหมี่นะคำโบใบขาวกนุยขาวทั้งโพนอุ้ยถือเกือบแม่มาเนอะเกือบงมงามถือไปบุญนึกถือมาแป๊ดหนึ่งพี่นาะหลอกันเนาะนะตะกีหลอไป Mấy bà này mượn nào, thì kè, sổ, thì nó ở, nó là thì nói là mấy đòn Rồi rồi bà đẹp kè Tộm với Nó mấy xốt mấy kè Mấy bà เป็นสองละจะก้าวหาบ่หวพระด้ใจญอยู่ไหาหาเป็นทีดสองทีดหลยเป็นเดือนแล้วไมเด้าเห็นอยู่เออเด้ทว้างนี่เห็นอยู่หนึงพีนองหาแตไม่กันพี่น้อเออ มืัอนี้ว่าสีได้อยู่บ่มากก็จะขี่มันสีมันอยู่บ่เห็นเลยมากับอันจะดีอึอยเพื่อนหน่อยมานได้เพรกะแก่โอ้ยได้อันเดียวกบ่มาสัก ซองหรืออานะหามุงโดมีบ่เหมเห็นบาเดี๋ยนะมืได้สัมบานได้สัมพี่นาแานไมาบ่ได้เลย ทองบางกอนมันมีจังคืนเนอะเกิอบนางเพี้ยเหยียบมันนี่เด้อเหยียบตัวขแข็งทองเบิงข้ามโเห็นแหล่ลง้งมี่บ่ก่อนมันหกเยอะคืนไปหล,ลยายล้งหยาด้ แคนแขนเสือเสือมวกมันกาะถกทอลมันถกอละมันหาเสื The ้อเอาเบาเนาะหนักเนาะหาซื้อเอาบุ่้ยแลไปหากอนของแดงวันหาแต่ละเทอสองกอก็พ่อแก่พี่น่ะ con há đâu, bò con đến bò hộp được. Oh, nó, nó cũng đâu, ya, ha, ha, nó, bò miệt đấy, lẽ nó, nó, nó phun cả bò mì cả, <laughs> cả bộ, oh. Đi. mẹ, u mẹ. U <laughs> tìm mì như không mong chờ mong mẹ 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 เ้าทำเขามันม wow. ok. ีเ้าแนงกับไปมันก็เห็นแหรอนนะมัมไม่มีไมีกห้าหนาไมมดองนี่แกไม่บ่ฮะม่ยังแนงเคียว บมีก็ล่งลุกตายทั้งยืนแล้วพ kind of ี่น evet, ้องที่เห็ลงมากมันแนวกว่ามันแน่เพิ่ลงนะเดินทาเพิ่งลงน้ำแนสั้นจริงๆขึ้นไปแถมบ่มี่ได้บานนเี่ท โอ้โอ oh, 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 ้ตายมึงกล่องสิล่มบาดบ่มีก็บ่เอามันบ่มีก็บ่ได้ไบ่าแน Bố làm on, cả on, đấy, đến mình bông mi lam ong kapoe ong đanomite. Don't mi lam ong kẹo tat mày lamon kao xoong mga ong kao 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 มาสองมโอ้แดดย้อนหนึ่งก็พอใจนะสีอ้าวบ่วหรือว่าแกงไม้ดอกมีคนหามีคนหาม่เห็นก็ะักเจ้าเมื่อไหร่เราพี่เนาะหาไม้แกงบัได้บัมีมันาเจาหักเลยนะมันกันบัวออกแน่นอนไหมฮะ อบ่ท pues ่นปัหาอบ่ได้แรไม่แนงเดียวตนายแหงอะี่ออสวนยางหนองาไปอารนจอดยนีวันเมื่อได้พี่นนอมาันี้ฮะไม่ได้มันบ่ได้มันบ่ได้มันบ่มีมันอึดโท่ใหร่อยอยซื้อมาเนอไ ดีมซื้อมาแต่ตลาดเป็นไปในเมืองพี่น้องนนไปสั่ง,ไป,งไปบางเสือไม่บอกราศีเสือสองหาจะซื้อมาแกงเลยส่วนคีมกับเมื่อมาเตรียมไหว้ถ้ารับใครพี่น้องเอ้ยมเมนู<อ>คิวนไปหาหน่หอไม้ามาแล้วป้า <laughs> เรื่องของเรื่องก็คือไปหาหน่บอบัวได้ขึ้นซ้ำกอกกัอบบัวเห็นจักนเนงเลยเนาะกินไปเมื่อเนาะ <laughs> ดีกว่าสิไปเฮ็ดเสือแล้วพี่นอ้องฐานสองหานข <อ S 1> ้าเจ้าบ่อนะ่เะเฮ็ดหูบ่ได้เริ่ดเริ่ดสิบมือหนะเสิ่ดฉไปหล่ออีกการเริ่ดว่าท่านไหนเฮ็ดเสือเสือมาแล้วเนาะกระตูเดียมหาโตเสือกระตูหาซิฟแล้วเ <c oughs> พิงเ่งแหงเสือแหงอ้าวเสือกระหานเสือกระตูหาซิฟเลยพี่น้องไอ้ไหน่อไม้ดีมซือ้ 30, อสามสิบพันเนาะหน่อไม้ไล่ได้พี่นอ้อง <c oughs> มันหายหนาเนาะ เพื่อนแนเพื่อก็จะฉิปอกก็จะปอกแอน,นตัวน้อยมันก็บ,บต่บต้ตงกระตงทุบด้วทูบบุๆน้อยหนึ่งหนึ่งอยบาทพี่น้อง, 30, 000, าองสามสิบพันเกียรตนาะแต่ก็ซื้อกับปูแดงเปิดด้วเกี่ยวแกงใส่กับปูแดงพี่เนอะกับปูแดงสิบพันเกียรตพกโตกับปูแดงเค็นแต่เขาจะเอาแกงคือสีเสกไเลยซื้ออันนี้อ้เนาะพังอื้อังหวกพักขนแนงยนงยหนังเนาะหลงหัง จับใช่มหมเขี้ยวเขี้ยวเขี้ยวจับแม่กระปูเฮียพี่น้องกระปูแลนจับทั้งอันนั้นมาระวังปูหนีอีกพีเพ่งมันขี้มันกำลังไล่จับปูพี่น้องสนนี้เนาะอ่าส่ยท้องว้เอาดีได้เขี้ยวน้ำน้ำซับมันหนีมือหน่อยเยอ่ะเอออ่าหนีมาเยอะอ่ามาด้วยไปกินไปแท้ๆกำลังเสียท์เมนูแกงหน่อไม้น้อพี่น้องเนาะพี่น้องถูกต้อมันใหญ่เนาะมันขาวนขาวนาง ตซอมัน้อยหากัแกงเลยเอ๊ะมานห้งานนข่าขยุ่นออกโอเคก็จะขอบไปมาแห้งขึ้นนี่กะดูมองยังไ กับไปซื้อไ่ใส่แกใส่ไอ้กระปูกขนบ่มีเหรออันนี้เดือนอมีแตดดมันมันปีบวางไอ้บ่ได้ซื้อไว้เนาะมาอันตลาดมาได้ป้าพี่เนาะเอาลงเลยเด้อลงตกเลยเด้อเจียวอะไรก็แกงเนาะ ไข่เต๋อม้อนดงแกงเนี่นใส่กระปูแดงใส่ผั่งมาอึอึอตะลังต้มนะจ๊ะตอนนี้ขดเอ,อวๆต้มให้มันจืดๆนะ นี่ครับิ้เตรียมไหวนะพี่น้องเตรียมไหวทรายมีบวกมีพ่างหมักเอื้อแต่กม็มีหมักเอื้อสีเหลืองเนะาะแต่ก็มีเห็ดหูหนูพี่น้องแต่ก็มีผักขนแนงางอ่ะสักเข็มกำลังยองยันหน้าเนาะมือหลังหรือว่ามือนะกิมพี่บอกว่าหลานหรื <laughs> <laughs> อว่าตัวเองเายกเข่าสวนตาแมยังยานหน้าเนาะยองยานหน้าคือถ้าแมน ทำแมนบวญยองนี่คือแบบว่าบเมนส ah. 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 ูตรบานดีมเะพี่น้องแต่ว่าบางคนก็จากระต่มเอาปันชียองเ้ากาล้างมือสะอาดเย็ร้อยนะรู้น่ะไหม่ห้าขาพดอุ่ยยองจนขีมมือขาวเลยพี่น้องยองไปเรื่อยยองยองสกินยองยหน้าเป็นยุงคันอยากเหตุ ยองไปเรื่อยจนมันอันนี้พุ่น้องพี่น้องจนมันเขี้ยวขุ่นคุหละเนื้อขาขาวเว้ยขาแตกเกียดข่ายองไปเรื่อยเพราะง้นจอ่อนนะเนเห็นบมอพี่น้องสังเกตนะสีน้ำค่ะเลิมเขี้ยวเลยเห็นาะพี่น้องแห่งเขี้ยวผักเนาะสีน้ำเลิมเขี้ยว อ <Yeah>, ย่างครบสะท้านพุณแถวกีบเปน็นอย่างเสีย้ออีกไปเซน่ะ้อเด็กเ <Okay. S 2> ด็พี่น้องเขาเบื่อเขา,ขาเนียน้ยเนาะนั่งเขาเนี้ยวไปเซน่ะใส่ปูน้าเออใส่ปูน้าเส่ปูแดงนะเขาเบือ่อเพิ่งมาไล่ Nó bố sai mất Đây chứ Nó Tiếp Ui Thả hồi cấm ああ、like, you know, uh。 เอยและเขาเบื่อดีมาตอนน้มา่สดเซฟทีมคิวดุาตองนั่งเป็นนั่งลงไปในเขาเบื่อนะพี่เนาะพอปล่อยขี่จะนั่งลงไม่จะนั่งกับค้นคนแผลเขาเบื่อแตกโตเนาะข้นเื่อแงจะบอกเบิ้งเบิ้งจะสีแงไหมนูดโตกับปูเบ้งนแดงเอากปูแดง ใส่กับปูหตัวหตัวสิบพัน,พก,นกับปูแดงไม่แพงเลยวัดอวัดตัววดตัวใส่ลงป้ายจ้าใส่ลงป้ายเอย่ลงเอาผักกีญยงลงไปนั่นเลยค่ะราคาบนี้มัน คน้นๆหายแม่งเาากันเนาะเจ <Okay. S 1> ๋อจะเสียดีเนาะแกงเนาะพี่น้องวันน้ำพอดีบอ่ะเติมน้ำอีกน้อย<ห>นึง ปั่นคมปูด้ช okay. no. ่ได้วยส่โะกนไปแรงเยอะก่อมันเข็ขมมาเอาคื้นนาต้งไมลาหจางไว้ก่อนนพี่นนอะ คือกินอาเจาไวก้กน่ ไม่ฮาโล่แลมวค่ะพี <it> ่ฮาโล่แล้ว okay. ม่โกดแหรอกระปูโล่แล้วโตกระปูเด็กมันโตสองกระปูแดงจ้าสามสี่หกโตหกโตสิบพันโอเคอืมแต่เสียดีไป what what what, what. ใสายพักกระแนงก็สิโป่งเลยนะพี่น้องแซ่บแล้วบ่ต้องซีมมันโอ้ยหงลงเลยน้องกปูเพื่อมาแดงแต่พี่น้องซ้ำซึ้งว่ากบปูแดงอิลีเสียงกดดังไปทั่วโลกจ้ะอ่ะนี่ค่็นยังลงด้จ้าอู้หูอู้หูอู้หูหยวกบะที่หนึ่งเสียบหยวกบะที่สองเสียบอ้าหอมเอ้ห่วย แกงน้องไม้ใส่กับปูดแดงพี่น้องบ้านเดียบบมีได้กับปูดแดงเจ้ากันอยูเท้าเดียววะคนนคนแกงแสบละจ้าและนะ้วแล้วเนาะ มาทนด้กว่าล่ะานานได้กว่าพี่นนอกเนี่ออกอายวันแกนเอาใหม่แ่กับผู้แดงปพี่นนอกม่เด้อพี่หนอกเด้อเออพี่นนอกด้กว่า ฝากหาเตืาเลยอ่ะอบพวกเนวันทอดฉละาฝากที่ตามกต้งใจไหมเดี่น้องอุ้หไปก่นน้อยใสกับปูแดงนาะกินกับผัดเจ้าเนี่ยเคยกินอยู่บ่ผัวเคยกินอยู่บ่เลยเคยอยู่น้อยหนึ่งเคยอยู่น้อยหนึ่งพอนานเออกินยูต่ว่านบ่อยกินบ่อยไม่กินบ่อย ไปกินดูเออไม่รั้พูดไทยเลยนะไปกินไวน้ะไทยกัอท้องยม่ไทยแล้วหรือดูไทยปรนะมาณปีนึงแล้องมา,า,าเด้นมาเด้อมาเด้อดีรพูดนันน่นยังี้พี่น้องมาลักเมากอืมเดี๋ยวคนมาัดีกว่ทำ

嗯。还有、嗯、十九号。 แกบกินเนาะกระเสียกันกูแลีเนี่ยหัวหน้เขาสียกเยไมดเสียมคุ้มพาได้โอเคไหม นี่กับเจ้าไวส์มีเดอร์ผักก็ไลก์ก็แชร์ก็ติดตามเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปพอกันมาคลิปหน้า